ตอนนี้เราเข้ามาที่ศูนย์อนุรักษ์แมวไทยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะว่าแมวพันธุ์ไทยเป็นยังไงนะ เพราะหลายคนคิดว่าแมวต้องแมวเปอร์เซียแมวนอกถึงจะสวยเดี๋ยวเราไปดูว่าแมวไทยความสวยของมันอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวดูทางเข้าดิ ต่อไปก็เป็นที่เขาให้เล่นกับแมวนะครับ แล้วก็จะมี คำเตือนต่างๆนะครับ ว่าห้ามส่งเสียงดังห้ามจับห้ามอะไรต้องใส่หน้ากากอนามัยนะครับ แล้วก็ห้ามใช้แฟลชในการถ่ายน้องครับแล้ว
ถอดรองเท้าไหมคะ
ถอดรองเท้าครับต้องถอดรองเท้าด้วย มาเข้ามาเร็ว ตรงนี้จะเป็นโซนที่อากาศมันจะถ่ายเทหน่อยนะครับ เห็นไหมมันจะเย็น
อาหารของมัน
เนี่ยเราก็คงเลือกแมวที่ไม่ค่อยดุนะครับ นี่ไงเราจะได้มาหาใกล้ๆนะ
ไปลูกไม่ต้องกลัวค่ะ
นี่มันมีที่ให้น้ำให้อาหาร มาเลยนะมาเล่นกับเรา
เฮ้ย
เฮ้ยดูตัวนี้เท่มากเลย ปีนต้นไม้โชว์ด้วยโอ้โหดูดิ เขามาหาคนเลย
ดูเล็ดไม่ทำอะไร เล็ด
นี่ไง
กลัว
ดูดิตัวนี้สีนวลมากเลยอ่ะมานี่ อุ้ย
อย่ากระโดดค่ะลูกไม่เอาแบบนี้นะคะ
อ๋อเชอร์เบตมาแล้วอ้าวเจอสีดำเชอร์เบตบอกว่าไม่ชอบสีดำนะครับเชอร์เบตกำลังจะเข้ามาเจอสีดำทีแบบถอยหลังเลย จริงๆแมวเขาชอบให้เราลูบคางเนี่ยเขาชอบให้เราลูบคาง ลูบคางเบาๆเนี่ยเคิร์มเลยเห็นไหม เจอเป็นหัวเราะดิ แต่เขาไม่ชอบอย่างหนึ่งครับเขาไม่ชอบให้เราจับหูนะแมว จับหูดึงหางเนี่ยสัตว์จะไม่ชอบนะครับ เล่นกับน้องเบาๆนะครับเฮ้ยน้องรำคาญแล้วเว้ยแต่ตัวนี้เชื่องนะครับมาอ้อนแต่เปิ้ลอยากจับตัวนี้เปิ้ลชอบสีตัวนี้มากเลยนะ
ดูชอบตัวนี้มากเลยอ่ะ
เนี่ยแมวในนี้น่าจะไม่ดุนะครับ
หนูอยากจับหา
เฮ้ยเชอร์เบตอยากจับบ้างนะครับเชอร์เบตลูบตรงนี้ลง จับเบาๆ
เอ้ยขอเรื่องของมัน
เฮ้ยของเล่นแมวอย่าไปเจ้า เราดูตัวอื่นบ้างอะ โอ้ยดูตัวนี้ดิสูงเลยอะ มีกี่ตัวลองดูในชั้นนี้อยู่ได้กี่ตัว 1
หนึ่ ง
2 3 3 4เฮ้ยมีแอบตรงนี้ตัวนึง 4ข้างล่างเนี่ย5ตัวเลย เฮ้ยไปเล่นลูกบอลหรือเปล่า เฮ้ย
นี่นะคะของเล่นของเขา
แม่วุ้เอาไปเล่นลูกบอลแม่วุ้เขากัดลูกบอลด้วย
เหรอ
อย่าจับหางมันจับ
ตัวนี้
เร็วโยน ก็มีบ้านด้วยนะแม่โอมาแอบดูสวนมะพร้าว จะเป็นระวังนะลูก นี่เป็นบ้านแมวนะครับนี่ดูสวนมะพร้าวดิเป็นคูน้ำธรรมชาติมากเลย
เขาให้มาดูแมวนะคะ
จริงๆเราอยากไปเดินเล่นแบบนี้มากเลยนะแต่ไม่รู้จะไปเดินตรงไหนนะครับ เดินดูสวนเนี่ย แมวไทยก็น่ารักเหมือนกันนะ
ที่ไม่ถูก
นะ
มันบอกว่าเหมียว
มันชอบดิชอบเด็กกันดิ
แมวพูดได้ด้วยเหรอลูก
แมวพูดว่าอะไรเมื่อกี้มันพูดอะไร พูดว่าเหมียวมันร้องลูกมันไม่ได้พูด ไปแล้วนะเจ้าเหมียวไปแล้วนะไปแล้วนะลูก ลูกไปไปแล้วไปลูกไปลูกไปจับหัวเลย ลูกไปแล้วไปแล้วนะ มาเร็ว มาเด็กๆก็ชอบนะครับ แล้วก็ก่อนจะพาไปวัดเหมือนเดิมเราต้องพามาหลอกล่อให้เขาอารมณ์ดีก่อนเดี๋ยวไปวัดเดี๋ยวเขาจะเบื่อโอเคไหมเดี๋ยวเราไปวัดต่อนะเดี๋ยวเราออกไปล้างมือนะครับมา
ไป
บ๊ายบายแมวก่อน บ๊ายบายขอบคุณนะครับ
บ๊ายบาย
มาเราออกไปล้างมือกัน
เรามีห้องแมวอีกนะ
มาเร็ว
เรามีห้องแมวอีกนะ
ห้องแมวหมดแล้วล้างมือกันก่อน
ปิดประตูหน่อยค่ะ
ไปเดี๋ยวแมวหลุด
แม่หลุดมากินเรา
ไป
ล้างมือค่ะเจล
ล้างมือนี่มีล้างที่ล้างมืออยู่ ครับ
อย่าล้างมือ
นี่เรามาช่วยให้ค่าอาหารแมวกันดีกว่า
อยากจะเข้าอาหารแมว
นะให้เชเบตกับออมเล็ตหยอดนะ เชเบตกับออมเล็ตหยอดคนละ20 บาท ให้อาหารแมวนะลูกนะ จะได้เขาจะได้มีอาหารกิน อุ้มถึงไหมถึงไหม
ไม่ถึง
ถึงไหม
ไม่ทำเอง
เดี๋ยวป๊าหยอด ปึ๊บมาไป เอ๊
เก่งมากค่ะตบมือด้วย
เก่งมากตบมือ
อื
มา
ม
เสร็จภารกิจบ้านแมว ไปอุ้ยมาแล้ว อุ้ยโอ้นะ
ออมเล็ตไม่กลัวแต่ลูก
ไม่ชอบหมาลูกชอบแมว
เดี๋ยว เอาเร็ว ไปพี่บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย